สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองยอร์กนะคะ สำหรับเมืองยอร์กนี้เราก็จะได้เล่าประวัติโดยคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เพราะว่าเราก็คงจะไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดเยอะมากนัก เพราะว่าตัวเราเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเมืองยอร์กนี้มากนักนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้มาเที่ยวเนาะ สำหรับเมืองยอร์กนี้ เป็นเมืองในแผ่นดินที่เก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลียตะวันตกนะคะ ตั้งอยู่แถบแม่น้ำเอวอน ห่างจากเมืองเพิร์ธไปทางตะวันออก ประมาณ 97 กิโลเมตร หรือ 60 ไมล์นั่นเอง และมีความสำคัญตลอดศตวรรษที่ 19 เลยนะคะสำหรับงาน farm ต่างๆ เช่นการเลี้ยงแกะ วัว แพะ หมู และก็การเพาะพันธุ์ม้า และยังพืชพันธุ์เมล็ดพืชต่างๆ อีกด้วยนะคะ เมืองยอร์กนี้จะเฟื่องฟูในช่วงที่เขาเรียกกันว่าตื่นทองนะคะ เนื่องจากเป็นสถานที่สุดท้ายก่อนจะเดินทางมุ่งหน้าไปยังทุ่งทองคำหรือขุดทองนั่นเอง อาคารหรือสถานที่มากกว่า 200 แห่งในเมืองยอร์กได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่อยู่ในตัวเมือง บ้านและอาคารเก่าแก่ของเมืองยอร์กหลายแห่งได้รับการบูรณะแล้ว ในขณะที่บางหลังยังคงรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์เอาไว้ เช่น ที่ทำการไปรษณีย์เป็นต้นนะคะ ปัจจุบันนี้เมืองนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความงามของอาคาร ประวัติศาสตร์และเทศกาลต่างๆ หรือแม้แต่ศิลปะต่างๆนะคะ บนถนนสู่ยอร์กในฤดูใบไม้ผลิจะเต็มไปด้วยทุ่งคาโนลาที่ออกดอกเหลืองอร่ามไปทั่วตลอดข้างทางเลยนะคะ ซึ่งก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากเช่นกันค่ะ ตึกนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของ town เลยเนาะของเมืองเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรง hall นี้นะคะ ที่ทำการนั่นแหละ หา information ไปดู ว่ามันมีอะไรให้ดูบ้างในเมืองนี้ นี่นักท่องเที่ยวก็จะมา ต้องมาจุดนี้ก่อนเนาะจะได้รู้ว่า เราจะต้องไปจุดไหน
People who died in the First World War.
เข้ามาข้างใน ไม้เก่านะเสียงดังเอียดเอียด มันเป็นเหมือนโรงละครเนาะ นี่ <coughs> ตรงนั้นก็จะเป็น เวที แล้วคนก็จะดู คนที่ important ก็จะนั่งอยู่ตรงโน้นเนาะ VIP ก็จะนั่งอยู่ตรงโน้น เป็นผับนะคะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นผับเนาะ York นี่จะเป็นเมืองเก่า เมืองเก่าแก่
It's guest house. You can stay accommodation.
อ๋อ เหมือนโรงแรมนะ guest house เป็นเหมือนโรงแรมเนี่ย น่ารักน่าชัง อันนี้รู้ไหมคะอะไร อันนี้สำหรับถ้วยสำหรับเอาไข่ต้มอ่ะ ต้มเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยเอานี่ไง ต้มเสร็จแล้วเราก็ไข่ไปวางไว้ แล้วเขาก็จะตัดหัวตรงไข่นะ ตัดหัวตัดครึ่งหนึ่งหรือว่าตัดน้อยหนึ่งแล้วก็เวลาเรามีซอสเราก็เหยาะซอสลง แล้วก็เอาช้อนมาจิ้มกินได้เลยนะคะ นี่ เมืองนี้เรียกว่า York เหมือนไข่เหลืองอะ York แบบนั้น อ๋อรอรถบัสเหรอ Are you waiting for the bus? <laughs> มา รอรถบัส มารอรถบัสกันเถอะ <laughs> ลืมนึกไปพอออกจากบ้านแล้วเพิ่งจะเห็นว่า เอ้ย ใส่เสื้อเหมือนกันเลยอะ York นี่ก็ดูpopular เหมือนกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่านักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะอยู่นะ โอ้ look at that flower, so beautiful.
Smell it though, it's lovely.
เดี๋ยวดูดอกไม้อันนี้สิ สวยจังเลยอ่ะ นี่ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ กลิ่นหอมอ่ะ ดูสิ เดี๋ยวหาไปปลูกมั่งละ คลาสสิกน่าดู มันมีเสน่ห์เนาะ มันแบบป้ายก็ป้ายแบบ original เลยนะ ป้ายเก่าเลยอะ นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ แถวเพื่อนๆเนาะ ใครๆก็บอกว่าเออไป York ไป York อะไรอย่างงี้นะไป ดูอย่างไฟเขาอะ ดูกรงนี่หน้าไงเห็นไหมกรงเงี้ยมันแบบความเก่าความขลังมันอะ
ตัวตึกตัวอาคาร คงความ original ไว้ museum ไง อันนั้น museum
Museum.
อ่ะ
Might have to have a look
เดี๋ยว
here.
โอ้ตึกสีเหลือง น่ารัก Museum พิพิธภัณฑ์ เมื่อกี้เรียก museum แต่ลืมนึกภาษาไทยไม่ออกพิพิธภัณฑ์นะคะ อันนั้นเนาะ อันนั้นพิพิธภัณฑ์รถ เดี๋ยวเข้าไปดู ตึกมันน่าสนใจนะ
No Thai, but you got Chinese.
อ๋อ เข้ามาดู museum รถ พิพิธภัณฑ์รถ สวัสดีค่ะ อ๋อ นี่เห็นไหมเขามันเป็นเตาอ่ะ เขาใส่ฟืนข้างใน ใส่ฟืนข้างในแล้วก็เอาหม้อมาตั้งตรงนี้นะ Can drive. รถคันนี้สวย ใหญ่มาก รถดับเพลิงเนาะ น่าจะเป็นรุ่นแรก ๆ เลยนะ รถดับเพลิงอันนี้ ข้ามถนนก่อน
Like a proper country pub inside there.
โอ้
Inside.
อันนี้มันเป็นผับ
Aussie people
ไปสิ
Hats at the bar.
มันเป็นผับเก่านะคะ ผับเก่าอ่ะโอ้ยน่ารักมากินพิซซ่านะคะ พิซซ่า
Waiting on pizza.
Wood fire ถ่าน พิซซ่าถ่านนะ แต่ของเราสั่งตั้งนานแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้แต่ก็รอสักหน่อย พิซซ่าได้แล้วทาไป1 ชั่วโมง รอ1 ชั่วโมงได้แล้ว <laughs> busy มาก คนเยอะ คนเยอะต้องรอนานหน่อย เดี๋ยวลองกินดู สำหรับคลิปนี้ก็คงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Meena's Diary นักรบต่างแดนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ